10 บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุ วิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสหิ จโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะ อถโคจตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาสยามาติอตโคตาเทวตาสยธาปินามะภรวาปุริโสสัมมินทิตังวา พาหังปัสสารยาปัสสาริตังวาพาหังสัมมินชยาเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธัมมสมยังทกิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อาทักโคปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสัมมาทหังสุจิตตังอัตโนโชกามะกังสุสารทิวาเนตานิขเหตวะอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอาทักโคปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาคีรังเจตวาปริคังอินทาคีรังโอหะจามเนชาเตจรันติสุทาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอาทโคปราเทวตาภควโตสันนิเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอรโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ สันนิปติตาเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอติคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนัตถสารุกังมนสิกโรตาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภวาเอตทโวจาสิโรกมนุกัสสามิยถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาภโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัฏเว ตโต อามันตยิ สัตถา สาวเก สาสเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เต วิชานาถ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะ สาสนัง เตสัมปาตุระหุ ญาณัง อมนุสสานะทัสสะนัง อเปเก สตมัตถคุง สหัสสัง อัตสัตตริง สัตตัง เอเก สหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อเปเกนันตมัทธคุง ทิสาสพาพุทธาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมา ตโต อามันตยิสัทธาสาวเก สาสเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถ ภิกขโว เยวหังกิติยิสสามิคิราหินุปุปโสสัตตสหัสสาวายคาปุมากาปิราวทวา อิทิมันโตสุติมันโตวันนะมันโตสัตถิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังจัสหัสสะเหมวตายคานานาตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวันนะมันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายคานานาตวันนิโน อิทิมันโตสุติมันโตวันนะมันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนะมันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตามัจจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไหโกเวปุลสานิเวสนังภโยนังสตสหัสสังยาคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาไหโกโสปะคัสสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตตระโทปสาสติ กันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมโตสุติมันโตวันทมันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุฬโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสาภาโวอินทนามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตระโททักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถันละมานาทังสุวาเนกาปิราวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูอัญจนิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกามเสโทจากกินนุคันทุนิคันทุจัปนาโทโอปมัญโย โอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพะรูสุริยวาชสะเอเตจัญเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาราสหตัจจกากัมภาราสัตระอาคูปยาคาสหยาติพิยามุนาทัตรัตถาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสสารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธาจักขุเวหายาสาเตวนมาจาปตาจิตราสุวรรณาอิติเตสนามังอภยันตถานาคาราชานมาสี สุปันนโตเขมมกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปทวายันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาสุราธนเวทัสสะเวปจิติสุจิติจาปหาราโทนมุจิสหสตัญจาปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสเนหิตวะปริงเสนังราหุภัทธามุตตาหมุงสมโยธานิภัททันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐาวีจะเตโชวโยตถาหมุงวรุณาวานุนาเทวาโสโมจยัสสะสหะเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุเปสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุเปสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานังคตานิปุรกิตวา อาคูมันทาวาลหกาวาสุนังวสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาโคสาภูเทวาชรมาคีสิการิวะอริทกาจโรชาจะอุมมาบุพานิภาสิโนวรุณาสัทธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุริยรุจิระอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัมมานา มหาสัมมานา มนุสสามนุสุตตมา ขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหนโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหาโอทาตะขยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาราคาชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยตุสิตายามกัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตการามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมารรติโนอาคูอัฏฐคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันนวะเยนะอคันชุงเยจันเยหริสาสหะปวุฒาชาติมาคีรังโอคตินามนาสวังทะเคโมคาตรังนาคันจันทังวาสิตาติตังสุภาพมาปรมาโตจาปุตตาอิทิมโตสหัสนังกุมารโรติโสจาโสปะคะสมิติงวนังสหัสสะพมมาโรกานังมหาพมมาภิติตติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยัสสสิโสทัสเสถาอิสระอาคูปัจเจกวาสวัติโนเตสัญจามัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมหมเกมาราเสนาอภิกามิปัสสกันหัสมันทิยังเอถาคันหัตถพันธะราเคนะพันธมตุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิตโคจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยีปานินาตระมหัจจสรังกตวานเพระวังยะถาปวุสโกเมโคทนายันโตสวิชุโกตทัสโสปยุทธาวติสังกุโทสยังวเส นันจะสัพพังอภิญญายาวาวกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสทธาสาวเกสัสเนระเต มาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมากรุงสุตวาพุทธัสสะสนังวิตาระเคหิปกามุงเลสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิหิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติสาธุ